มาเบิ่งสร้างบิ๊กวิจัยครับ จอนเดียหกหนึ่งศูนย์ศูนย์บีครับบอกเอฟเลยตัวนี้ กำลังโม่อยู่นี่
คาดแข็งครับ
โม่ขาขาดไม่ขาดแข็งครับเนี่ย
เหมือนรถเสียอยู่คาดแข็งครับ
กำลังวาดแบบต่อขาขาดครับ ขาตีนผีก้ามปู เลย
ดู นี่
เบิ่งเอาเรื่องให้ซื้อรถรุ่นนี่ คันที่ซ่อมมูนี่แต่ละเที่ยนี่ต้องงะถังน้ำมันบัก
เศร้าเศร้าเศร้า
สองร้อยลิตรออกมา
หาซื้อเศร้าเศร้า
โอ้คักอีหลี
หาเหรียญค่ายสมดีกว่าครับ
เออ ไข่เขียวนี่
ผมหลาบแล้วผมหลาบแล้ว
สร้างหลาบเลยนะครับไข่เขียวนี่สัวสิเจาะเข้าไปพอใส่มันนี่ สัวสิไปพอมองเฮ็ดครับเลยโอ้คักอีหลี
ต้องรอบขอบแน่จังไหม
มันบ่ลงเลย หมุนเอาสิ ลงลงไปอีก เอาหวานที่นี่ได้ละ ใส่แนวคัดมันนี่บ่ เดี๋ยว
ไปพี่ของเขาล็อกกันผมยังมาตั้งเขาล็อกเลย
เอา ถอยลงไปอีกก่อนมั้ง เออ
ดึงถึงกัน
ฮะ
ดึงถึงกัน
เชื่อมแน่นเด้อ มันเป็นแนวนี่ ไป
อืม
ได้หรอบ่
อ่าเสียบแน่
นี่เห็นปะ
เอายังเสียบเลย
เออเดี๋ยว ลงไปหน่อย
อืม
พอก่อนพอก่อน
อืม
เสียแนวเสียว
เสียบเสียบพวกเขา
หาบ่
เอาดามบอบอกตัวนั้นนะมันเป็นของตัวล่าง
อ๋อสุดท้ายแล้ว
อืม
มันสลักรถเพียง
ยังถูกเอาถูกโหลดกำลังบอกกำลังบอก
มันสลักกันหมดเลย
โมเมนตัวตัวเป็นสลักอ่ะ
ว้าย
คือเอาดามบอกหน่อยได้เสียบเอาไว้
ก็นี่เมีย
เออนั่นละ
กูเสียบตัวนี้ได้หรองั้น
เออ
อ๋อ วัดครับวัดวัดวัดระยะระยะ เอาทำเด้ มองเดี๋ยวกูตีไข่
นะ
มาคู่เรียบร้อยครับมาคู่เรียบร้อยได้ละ
ล่างๆว่ะ
ล่างๆสิอันนี้
นี่เลย
เอาบ่ ทางนี้เด้ ว่ามันทางนี้ว่างั้นโอ้ว่ามันทางเออ
นี่เลยห้องนี่พร้อมสินะ
เออ คาดเบาคาดเบา จอนเดียแต่งเด้ ชมผลงานนี่ อ่า บ่หินเกียร์พานี่กว่าเดี๋ยว
มันบอบอบาหัวมันดอกใส่รถ แล้วเน้นใช้งาน
อ้าว
โอ้
บ่มีพัง
รุดเลยเดี๋ยว
มีแต่ขาด ไปเน็บเข้าไป
รถตางรถตางมันยังสี่ละอย่าไปถือสา
ช่างเถอะ
อืม ตางมันขอ ไปแมงหมด
เขาเรียกว่าแล้วคือบ่หาน็อตดำมาใส่ว่ะ
ฮะ
หาน็อตดำมาใส่เนี่ย
มันบ่มี
เอาแล้ว เอาแล้ว
เนาะบ่น่าถ่วงเลยมอเตอร์มันถ่วงว่ามันเบียงๆอยู่นะ
เอาแล้ว ต้องไม่เอียงอย่างน้อยแล้วงานนี่
ไป ไปมันโหลดละ
เออมันใส่ได้นั่นล่ะใส่รถ
เนี่ย มันรุดจึงค่อยว่ากัน
เออ เอาตัวนี้ขึ้นก่อนนี่เอาตัวนี้ขึ้นไปก่อน ดันขึ้นไปก่อนเออ อืม เขาบ่
อืม
สมก็อยู่นำยายหลอมนี่แหละ
เข้าไปก็คือหาเฮ็ดซ่อมรถดีกว่าไปติดบัวพี่ก็ซ่อมรถบิ๊กโยเป็นเด้
พวกคุณดัน <laughs> มาแค่ดันดันดีแหละ
ไปเอาไปอยู่น้ำเมียต่อมเอาไปอยู่น้ำเมียหล่อมบ่ดันเงินบ่
<laughs> เอาดันกันเนี่ยแหละ
นิ่มเลยว่ะ
ชมต่อชมต่อ โอ้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใส่ถังแล้ว เจ้าของรถเดี๋ยวมาเฮ็ดเอาเองวะ รอบนี้
สร้างหาย
สร้าง
สร้างข้าวไปเมาอยู่ไสบุ
สร้างรักหนีอยู่เล่นสงกรานต์เนี่ยเจ้าของรถเดี๋ยวมาแยกแต่มันจอกๆเลยเนี่ย
เพราะว่าหลายตังค์อย่างนี้แล้วตังค์อย่างเลยสงกรานต์
โอ้ โอ้ สร้างหลีอยู่ใต้ท้องรถจังน้อยสิบ่ได้ไปบนหัวทางหัวทางเนี่ย
น้อยๆก็ยีเลยไปหาลองนั่งคนแล้ว
โอ้ยลองมาเนี่ยนี่ไม่รีบ่ นิ่มอยู่บ่บิ๊กทำ
ฮะ
นิ่มอยู่บ่จังซี่
โอ้ยจะลองเอาขาขึ้นไปเหยียบเบิ้ง
ก็เหยียบบ้างล่ะนี่
ขึ้นขาเหยียบเบิ้งนิ่มบ่
เออ
โอ้ยมันไข่เร็วเกาหลายดิ
เออก็คือว่าเราต้องถามคนขับซุมื้อต้องให้พ่อใหญ่วาดลองเบิ่งก่อน ต้องให้เจ้าของรถลองก่อน โอ้ยเปลี่ยนเป็นไข่เลยก่อนสร้าง
ฮะ
เปลี่ยนเป็นไข่สีใดก่อนสีเขียวก็คือเฮ็ดยากกว่าติ
เนี่ยสีเขียวคือสีส้มดีว่าสีส้มยังมากไง
เออ นิ่มนิ่มนิ่มได้การครับไปลองมึงเด้อ
แต่แต่แถมมักแห้งแล้วสีเขียว
อืม
แถมมักสมไงเอาสีส้ม
ได้ไป ดิกได้ไป
ได้การแล้วได้การแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
หมุนได้หรอ